สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อสบายดีสวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พาครอบครัวมากินข้าวปลามากินปลาพี่น้องกินปลาน้ำสา เอามองมาไหลเอาอัน แห่มาว่านเอาไอ้เปิ้ลก็ไปตึกกระดุงเพิ่นไปแล้ว สบายดีป้าลุงได้ไหมบ่
สบายดี
ติน
เด่นสบายดีทุกคน
อีโทรศัพท์สวัสดีไอ้บ่เออ แห่ว่าซั่น เพิ่นไอ้เปื้องเพิ่นกับสุดเพิ่นมากินปลา
ดีพี่น้อง
กำลังกินมะขอมอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บหวานหวานก็มะขอมสุกนี่นะ
ผมชอบมันหวานเนาะ
แม่น มีใครเคยกินบ่มะขอมมึงซุ่มใกล้ๆพี่น้องเบิ่งดู มะขอมเลยพี่น้องนี่นะ มะขอมที่ยิงกิ๊กก้องกันแหม
สบายดี
มาบดครอบครัวอีพ่ออีแม่เบาเอะพี่น้อง เบาติน เอ๊ะ
สบายดี
คนเบาแก้วเพิ่นกับสีว่านเหไปแล้วนะเพิ่นกำลังตึกกระดุงอยู่พี่น้อง เบิ่งคนตึกกระดุงพี่น้องมากินปลาน้ำสาน้ำโอ้น้ำก็แห้งหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อีพ่อก็จะไปไหลมองอีพุ่นแหละ ยกยกยก
เออค่ะยามันละบ้า
<laughs> เพิ่นกำลังลงไปตึก กระดุงเพิ่นก็มาตึกกระดุงหลายๆคนพี่น้อง มาลุ้นนำกันได้ว่าได้หลายบ่มื้อนี้ อีพ่อก็สิไปไหลมองว่านแหโอ้ยน้ำมากพี่น้องเอ้ยเห็นไหม น้ำไหลแหงอยู่ก่อนพี่น้อง เพิ่นกำลังมาตึกกระดุงคือกัน เพิ่นไหลไปตามน้ำแล้ว เอาบังเอิญมันขึ้นไปแล้วมาใช่ไหม เพิ่นมาตึกกระดุงพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิได้บ่ กำลังซ้อมมองซ้อมแห่อยู่ กำลังสิไปไหลมองพี่น้อง หอยกับกี้บ่แก้ว สบายดีใช่ไหม
สบายดี
ตัวบักเงี้ยหนึ่งแก้วดิ พอกระตุกเต็งฮะ ยังบ่ตายบ่
ตาย
โอ้มันตายแล้ว
โซ่มึงเหี่ยวครับ
เพื่อเบิ้งมาเบิ้งดู หอยกี้เพิ่นน้อยแต่ว่าน้อยๆเนาะไปซอกเขียวหาดทรายเพิ่นใหญ่ๆอันนี้น้อยๆเพิ่น
มันก็ขึ้นมา
อยู่แถวเลิกแถวน้ำเพิ่นนะ กำลังสิไหลมองพี่น้อง ย่อกำลังเอ็นมัดกระตุกไซแล้วก็ไปไหลมอง ให้เอาปลา สบายดีเฉพาะ
สบายดี
กำลังมัดกระตุกอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งตอนไหลได้ใช้หลายซ้ำใด น้ำเริ่มแห้งกันเนาะ ไหลไปพุ่นแหละ ไหลลงไปเตอร์พุ่นบ่พอ หอยกับกี้ก็สิหลายคักเลยพี่น้องเดี๋ยวค่อยเก็บเอามือไปปิ้งกิน ไหลมองนี่พี่น้อง ไหลมองไปต่อ มุดปลิปปลอได้บอกแก้วเพิ่น ใครจะเป็นมุดน้ำเก่งกันนะพี่น้องเนาะ
เด้
ไหลมองเอาปลาอยู่พี่น้อง
ตึงแล้วแก้วตึงแล้ว
ทุกแล้วกระปุกอันกระตุกเหน่งมา
ดึงแม่ค่อยมันไหลไปเองแม่ มันก็ฟูแล้วมึงดึงมันมึงต้องดึงแต่มันไหลไปเอง เฮ้ยได้ตัวนึงแล้ว <laughs> กระโปงเลยแบบ
<laughs> ถึกปลา ม่วนอยู่พี่น้องมาอะไรก็ม่วนม่วนวันนี้นะ
โอ้เตอร์ผมชีวิตง่ายนะบ่
เด้อัน ขี่ไม้ไว้เพื่อมองไหลมายังค่อยไปแหละ เด้ขี่อันคอนทางหน้าไม้ทางหน้าแก้ว ให้มองไหลมายังค่อยไป
ลอยมาแก้วลอยมาข้างไม้ตรงนี้
<laughs>
ดึงแห้งแหละเด้ที่ล่ะ
โอ้ปลาตัวเยอะแฮะ
โอ้จะปลามันเลยต่ำบ่ถึงซับ
รุดแล้วบ่
เนี่ยบ่ถึงมันบ่สู้หัวมันละ
รุดไปเลยนะตัวบักใหญ่นึง
มันบ่สู้หัวมัน
พี่น้องคือตัวปลาตัวบักใหญ่นึงรุดไปเลย
บ่ถึงหัวมันจับได้มันต่ำไปตื้อ ถึงไหมมาแก้ว เจาะไม้ไว้เนาะ
<laughs> เลิกเด้อแกเด้อบ่รอเอ้ยวะ บ่ให้เอากระตุกก็บ่เอาเพิ่นว่า บ่ต้องการเพิ่นว่า <laughs> บ่ต้องการกระตุกอีก อีพอขี่กระตุกอีพอ กระตุกเอามาหลายอันอยู่เพิ่นบ่ขี่นะพี่น้องนะ เพิ่นลอยน้ำเก่งเด้
บ่เลยอยู่ซื่อมันก็อยู่เนาะแต่ก็เลยมันปักลง <laughs>
ฮะ อันมองที่เพราะปลากระทงอย่างติดฮะ แสดงว่ามองกับที่เตอร์แต่ว่าเพิ่งปลายือเมื่อกี้อย่างบ่อยู่นะรุดไปเลย ซุบหัวมันมองอันนั้นมองที่ ปลากระทงทึกหลายตัวเลยพี่น้อง
กลางแล้วไล่ตีน้ำมันก็ทึกเลยแหละ
ไล่ปลาแล้วพี่น้องไล่ปลาลงมาเครื่องกลาง มักเสื้อเครื่องกลางของละปลานะ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าจะได้หลายบ่พี่น้องเด้อ ขอน ปลามักอยู่แถวขอนนะปลานะ หมาแม่ไปนั่งนอนเฝ้าเมฟน้ำอยู่พุ่น หลังจากไหลแล้วแล้วก็มาอันพี่น้องบัดนี้ วันนี้ก็มาปลดพี่น้องเอ้ยเอ้ย
เอากูสิปลดกันนะ
เอาแก้วปลดอย่างไวมองคาดมันเลยไปเอปลดนะ พึกปลาเทาทงตัวบักใหญ่พี่น้องแล้วก็ปลาซิวเข้าโอ้ยเนาะ ปลาซิวเข้าเนี่ยปิ้งกินแซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาซิวเข้าน่ะบ่พิษกรรมบ่พิษอีหยังบ่พิษคนป่วยคนอีหยังเนาะคนแบบกินนู่นนั่นบ่ได้ก็กิน ปลาซิวเข้าน่ะกินได้แซ่บพร้อม กำลังปลดบ่มองอยู่พี่น้องเอ้ยปลาโคทงหรือปลากระไงอันปลาซิวเข้า บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่ ไหลมาฮอดพี่ไหลมาบ่ไกลๆ ก็บ่ไกลปานใดเนาะไหลมาแต่เฮิงนี่เนี่ยอีพ่อกำลังไปบ้านแหอยู่พี่น้อง กำลังบ้านแหชั่ว โอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ร้อนพี่น้องเอ้ย แต่มีพัดลมวุดๆปลาร้องอะตอนแรงพุ่นนะปลาคือสิร้องตอนแรงนะเพราะว่าฟ้าลมวุดๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งสองบ่าวเพิ่นปลดอันปลาก่อนพี่น้องอย่าค่อยไปเบิ่งอีพ่อว่านแห จังไหลอีกบัดนึงบัดนี้ก็ไหลขึ้นไปเฮิงพุ่นพี่น้อง ปลาโคโทงตัวใหญ่แท้ ปลาโคโทงปลาซบยาวนี่พี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูแก้ว โอ้ยจับศพบ่เนี่ย
น้อยพูดตัวนี้ ตัวแรก
ตัวแรกก็เยอะเนาะ มื้อนี้ก็พากันมามีครอบครัวไอ้เปิ้ลครอบครัว บ่าวจอนนี่แล้วก็ไอ้เปื้องเพิ่นมาพี่น้องมื้อนี้มาพากันมากินปลา มากินข้าวปลานะพี่น้องเนาะ พามากินข้าวสามัคคีกินข้าวปลา นี่ก็เป็นน้ำสาพี่น้องโอ้ยหอยกับกี้เด้ ว่าสิว่าหยังมางมเอาไปปิ้งกินพี่น้องหอยกับกี้หลายหลาย ฮะ อันนะ <laughs> แม่ก็ยันบ่ฮู้เนาะ น้ำสาพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้ำสาเนาะเป็นอันนี้เป็นวังท่าบ้าน ทางใต้พุ่นก็สิงามงามแปลงกว่านี้อีกทางใต้พุ่นนะ ทางใจเพิ่นว่าอันเฒ่าแก่จีนเพิ่นมาจกเอ็ดอันสวนมะเกี้ยงเด้ เบิดแล้วบ่แก้ว ให้หลายอยู่บ่ป๋าให้หลายอยู่เนาะเดี๋ยว วันเหียตื้มใส่แล้วก็จังสิไหลตื้มอีกพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิพากันไปปิ้งกินข้าวอยู่เฮิงพุ่นแหละ เชื่อ
โอ้
พันจอมนะ เอารู้น้ำกันพี่น้องสิได้บ่พันจอมคือทรงสมบัติได้หลาย ไปไปเป็นบริการ <laughs> มาพี่น้องมาพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันสิได้บ่มาว่านแหนะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ไหลมองแล้วก็มาว่านแหวันนี้ก็ลงคลิปค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่บ่มีสัญญาณเนาะ สัญญาณก็บ่มี
เจ๊จับเจ๊ไม้บ่ พูดเลยไม้
ไม้หลาย มีแต่ไม้ <laughs> ฮึกแต่ไม้อันฮึกอยู่กับปลาเพาะ
ถือไม้ไหลพวก พูดอ่ะ
วานวันไม้วันนี้ไม้หลายโพด
เป้าลุง
ฮะจับจอมมันฮึกขึ้นไหมคุณกินแต่มัดง่างไม้อะไร
โอ้โหหมาดขนาดหมานยางไม้
ไม้ เอาไหนก็พุ่มเลย
เพื่อนเฮล่ะ
พี่น้องเอ้ยว่าไงหมานยางไม้
ไปแก้ละมองย่านแต่อัน
หมานอยู่บ่ เมื่อกี้หมานแต่ไม้พี่น้องวันนี้สมานอยู่บ่
งามย่านแต่ไม้
เฮ้ยนะ
อย่างมอง
เป็นยัง
ย่านแต่ไม้
มีเอาลงเตียงเตียงนั่นแต่นี่
มีอิ่มซิมว่ะลุง
มีดอิมซิม
ใช่แท้ปลาโคใหญ่
กี้กี้กี้ กี้กี้
<laughs> หลายขนาด
กี้ กี้กี้
เอาแก้วเอามา
มาใส่อีแล้วบักอัน
นี่ที่เมื่อกี้ครับ
กี้กี้ตาย
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินปลานำกันเด้อพี่น้อง
หาว่าเห็นหมานคุณเนาะ หมาน บ่ดีได้
<laughs> หมานหมานซะเนาะ หมานไม่
มานี่โอ้มันมาตัวหนึ่ง
กล้า มานี่
มันมา
ปลาเพื่อแก้ว ปากกา ได้อยู่พี่น้องได้ปากกา
หมานหมานหมาน หมานลุกหมานลุก
หมานขนาด
เฮียว่าทางนั้นน่ะเฮีย
นะ
สิมี
เบิ่งไปเลยนะ
<laughs> มาเลยพี่น้องเดี๋ยววันเหตุนำกันหมานเสยพี่น้อง
อันนี้ลุกซ่อมนี่
กลายพันกับก้อนหินเนาะ
ปรากฏน้อยนะ
พูดพูด
คุณเอาไหม
ปรากฏโอ้โอ้ดินเลย
เอาปีนเอาเขาลงพุ่นไหมลูก
กดแล้วตำมองกันบ้าเดี๋ยวซ้ำแขน
มันเป็นเผาอยู่กูเลย
อันมองห้างพี่น้องเอ้ยปลาจักรอดเบิด จะไปอันนั้นมองต่อวันนี้นะจะไปไหลมอง มองกับที่โพดนะอันแห่พาห้างโพดเพื่อกัน
หมาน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  หมานอยู่หมานอยู่
หมานเยอะสัน
ก้อนหินมาบาดนี้
เมื่อกี้คือปรากฏบักไงพี่น้องแต่ว่าฮึกมองไปเลย
หาเว้าน้ำหนักดี
รอดไปเลย
คุณนะ มา
ไหลมองมาแล้วพี่น้อง
อึบ
แถวนี้คือสิมีอยู่หวังเยอะนี่ก็พอ เอายังไหลไปอีกบ่
อึบ
ลูดเอ้ยเอาก่อน
อึบ
มองปลาตัวน้อยยักลูด
เออลุงลุงลุงตลอดนะมันสิออกจะหน่อยฮะ
โอ้โอ้ปลาหกทวงพี่น้อง
ช่องนำกันเลย สาม
โอ้คึกหลายแท้
สาม สามแล้วลุงมีสี่บ่
สี่
สี่แล้ว ปลาหดทวงพี่น้องอ๋อหมานคัก
สี่ โอ้ยบ่ได้จะฮอดฝั่งนี้เนาะ
ทำแก้วนะรูดมันนะบักแน่นะมาแก้วประมาณนะ
คุณเอาอีกแล้วประตูจะเอาอีกเลย
ได้กูซี่ทำกูนะ
ทางเฮานี่ชูนทางเฮานี่
ตัวเดียวทำมึงไง
เอาศูนย์ทางเฮาเสื้อเฮานี่
โอ้ยตัวนั้นกะห้าตัว
อึ๊บอึ๊บ นี่ห้าโตนี่มา
ห้าตัว เออ
เกือบตายแล้วลูก
ห้าตัว
โอ้ยเร็ว
ทำมาแก้วประมาณทำมาแก้ว
โอ้ยเร็ว ปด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 เจ็บข้าง
อ่ะปลดปลด
เอาจับเอ๊ะ
นี่ เจ็บมาใครหลัง
ปลดเอายังไหลไปเองพี่น้องเนาะเดี๋ยวปลาสิรุดนี่คือหลายตัวอยู่ ตัวน้อยมันรอดเบิดอะเนาะ
รอดตัวน้อยนี่สิรอดอันนี้ก็ได้ ขาปะเพื่อซื้อ
รอดหนีมันแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ฟาดหัวเพิ่นรอดเอา
รอดหนีมันแล้วปลากันเลย
แหกมาลูกตานี่ลูก
ปลาทดทงปากยาวพี่น้องเอ้ย
แหกมาก็ลูกเอ้ยมันมีแต่ปลาแล้วเทิงสุดเนี่ย
กี่ปลาสิเข้าหลายเนาะกินเนาะ
แม่นเมื่อกี้เป็นปลาซิวเข้าทดทงสองตัวนึงวันนี้มีแต่ปลาทดทงแบบนี้นะ
หาตัวรวดเลย มันอะไรเงี้ยที่สุด
ไหลไปอีกเอาเลยปลดแล้วก็ไหลไปอีกโอ้ไหลไปหอดใต้คุณพี่น้องเนาะ แล้วค่อยไปยามมองเฮาแล้วค่อยขึ้นไปปิ้งปลากิน
เป็นเม็ดปลากระย่างมา
วันนี้ก็ไปไหลอีก
มีที่เล็กเนาะ
ไปไปไป
มาห้องมาลุกไปเลย
มองยักษ์ผือเฮิงได้เนาะปลาบ่ค่อยทึกเลย
มองนั้นตีนเป้าได้เสือกตีน
เอาก้อนหินนะลูกเจอนะลูก
เนี่ยก้อนหินเสือกเรียบร้อยครับ
เออก้อนหินมาเสตีนมันเถอะมันตีนมันจมไป เรียกฟูอยู่ตีนหมดมาตีนเบา เสริมเนาะมองเอาไปซื้ออยู่นาก็เสริมตีนซะอีกฟูอยู่
โบกที่บ้านะพะ
มองกับฟูข้างล่างอยู่ จะไหลไปฮอดใต้พุ่นแล้วพี่น้องไหลไปฮอดใต้พุ่นแล้วก็ ไปย้ายมองเขาอีกแล้วก็สิเอาไปปิ้งกินได้บัดนี้ปิ้งข้าวสวย มานี่แล้วพี่น้อง มันแต่ปลาทดโทงมีนะ ปลาซิวเข้ารอดจะบ่ไม่ใช่ปลานั้นปลาซิวเข้าตัวนึงแก้ว ปลาทดโทง4-5ตัว
มันก็นั่งพุทธเลยเลย
หอยกับกี้ก็ได้อยู่พี่น้องเราจะไปซื้อมาอย่างเก็บเอาหอยกับกี้นะ
อ้าวมึงมาจับมึงมาจับมึงมาจับ เอามาลองกินดู
ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะปลาเขาโทงเขากะเอาไปปิ้งเนาะพี่น้องเนาะปิ้งกินข้าวสวยตำแจ่วหน่อไม้ส้มมาแต่เฮือนพุ่นแล้วก็ตำเจียวมาพร้อม
เบิดแนวกิน
คาบเพิ่นมองบ่ได้บ่แก้วบ่ดังหัวแม่ออก เขาทวงพี่น้องเอ้ยปิ้งกินแซ่บๆไปนี่ปลาหดทวงปากยาวปากกินเป็นยาวเลยพี่น้องเนาะมึงปากปลานะยาวให้ยาววะปดปดปดเลยพยายามมองอยู่พุ่นต่อนะวันนี้พอไซพุ่น
ยุ่งยากคืออันนั้นอันนี้มันก็ยุ่งยาก
ที่ปลาจะเป็นตัวบักใหญ่นะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นละเอียดคือว่าปลาได้ยิน
ยุ่งยาก
ยุ่งอย่างปดดีๆนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้องมาเด้อมาลุ้นนำกันพี่น้องมากินปลากินปูนำกันมื้อนี้นะพาครอบครัวมากินข้าวปลา
มันดิ้นโพดทางนี้
มานมานก็พี่น้อง
เข้าทางไหนมันวะเอ๊ะมันเข้าทางไหนมันเอ๊ะตัวนี้เอ๊ะ
แต่ก่อนแห่งหลายกว่านี้อีกตอนปีนี้ปลาบ่ค่อยหลายปานใดเนาะมาบ่ถึกอันนั้นแน่ถึกมือปลารองแน่คันมาถึกมือนะ2 บาทแล้วพี่น้องไหล2 บาทก็พอกินนะเต็มคลองแล้วกลางคลองแล้วเนาะ2 บาทก็2 บาทก็กลางคลองแล้วคันมาถึกยามมาหลามบ่หลุดเลยพี่น้องปลาโทงไหลมองนะหลายหลายก็
ไป
ไปพยายามมุ่งมองพุ่นอีพ่อพุ่นอีพ่อกำลังยามมองอยู่พี่น้อง นี่เป็นอารามหกหกฮึกอยู่บ่เพาะนี่ก็ขอขอบใจ FC ทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องเนาะที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่สุคลิปสุคลิปนะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะได้หลายบ่บอนยามอีพ่อกลางมองไว้นี่ อันนี้บ่ได้ไหลอันนี้เป็นมองที่กลางไว้แต่มากู้ที่สิขึ้นไปเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นไปเฮ็ดกินแล้วบัดนี้นะโอ้คือปลาซิวเข้าหลามบ่รูดเลยพี่น้องโอ้นี่บักหลายพี่น้องปลาซิวเข้า
ไปเอาลงอีกดู
พี่น้องไอ้ปลาหลามบรรลุเลยปดปดพึกปลาซิวเข้าปิ้งแซ่บแซ่บเลยพี่น้องปลาซิวเข้าปลานั่น
ไปไป
ปลาพี่น้องปลาหดโทงปลาซิวเข้าหลายหลายข้างหลังกับปดปลาคือกันนี่ข้างหลังก็ได้ข้างในกับปดปลาคือกัน ปลาซิวข้าวบ่แก้ว ถืกแต่ปลาซิวข้าวกับปลาอันทดโทงนะพี่น้องเนาะ ถืกปลากดตัวหนึ่ง บ่าวเอเพิ่นกำลังนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังปลดมองอยู่ แต่ตอนนี้ก็ขอขอบใจ FC สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่ เมื่อคืนนี้ก็ลองไลฟ์สดเป็นเทื่อแรกพี่น้องเอ้ย จักเป็นจั่งใดบุ ก็ยังบ่ผ่านอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิไลฟ์สดต่อไปอีกอยู่
แป๊บนึงแม่ลูกพี่
<laughs> ปลดปลาอยู่
ปลดตัวมองไหลนี่แหละ
ไปเก็บปลดเก็บไปไหล ก็มากินข้าวนะพี่น้องเนาะ สวยแล้วก็อยากกินข้าวแล้วเด้
ยังสองตัวลูกพี่เอ้ย แป๊บนึงลูกพี่เอ้ย
พี่น้องเอ้ย แม่นไผอยากให้จอนนี่ไปหาเจ๊พอลล่าบ่ แม่นไผอยากให้จอนนี่ไปหาเจ๊พอลล่าก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่จอนนี่ก็อยากไปอยู่แหละ ถ้าเบิ่งโควิดซาจักหน่อย หรือว่าถ้าเบิ่งสถานการณ์บ้านเมือง จอนนี่ก็สิไป
เอาเลย ไปหาลูกพี่กับลูกพี่ห้องละ
ปลามีแต่ตัวบักใหญ่ๆ พี่น้อง เก็บเอาปลานะ บ่าวเอกอะเพิ่นก็ปลดปลาซ่อมปลาพี่น้อง แต่ตัวนี้ปลดปลาแล้ว แล้วก็สิขึ้นไปดังไฟ ขึ้นไปอันใดพี่น้องนี่ ขึ้นไปดังไฟปิ้งปูปิ้งปลาเนาะ อีพ่อกับบ่าวแก้วเพิ่นก็ไปไหลพู้นไหลพู้นมา สุดไหลบ้านสุดท้ายพี่น้อง ไหลซ้ำท้ายแล้วจึงขึ้นมากินข้าว สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอนนี่แล้วก็ครอบครัวให้คลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ